เอา ปั่นเดียว ที่ปั่นเดียวจะเลี่ยนกับเอาได้หอดก่อน
คันบ่อยากให้พวกกินก็ฮ้อนแล้วนะทุ่ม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 
ฮอด
สวัสดีครับสุรศิลป์พระโชคมินีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง ข้ามโขงเที่ยวลาวพ่อเฮฮา ตามกันต่อนะครับพี่น้อง สำหรับ แนวทางของพ่อเฮฮาก็หลุดไปสองมือแล้วนะครับ จันทร์พุธ มื้อนี้ มื้อนี้วัน ศุกร์นะครับ ตามกันต่อนะครับ อ่ะมาพี่น้องเป็นจังไดเนาะภาพและเสียงสัญญาณดีบ่ครับพี่น้อง สัญญาณดีบ่
ว่าอยู่บ้านเนี่ย ว่าอยู่เอามือนี่บ้านคือมีแท้ว่าซั่น ต่อด้วยสอสอติคือได้งานดีแท้ว่า
เสียงมันดีเด้ มันหมอลำสิ่งเรื่องอย่างเสียง
รถแฮนวะรถแฮไป
มาพี่น้องเป็นจังไดเนาะภาพและเสียง
งานมากับแขก
ครับสวัสดีครับ ครับ
ไล่สดแล้วเด้อครับเอ้ย
ครับผม ครบได้แล้วเนาะครบแล้วเนาะ สำหรับแนวทางได้ครบแล้วเนาะ
พี่น้อง รอคอยที่ห้าก่อนนะครับ
มันมันกันหมดแล้ว
ปล่อย
ครับ
รถสามใจเนาะ ที่หารถสาม
ครับ
หลายๆก็กันไป สิบห้าครั้งหลุดไปสามครั้ง
มื้อนี้ มาที่เท่าไหร่
ครั้งที่สิบหก นับได้
ผมลุกไปแล้วสามเนาะ
แอนมาปล่อยสิบห้าครั้งหลุดไปสามครั้ง
ไปลงท่านต่อไป ก็วัดพระโขงอยู่ ไปได้สามวัด เก้า ไปหาหลวงพี่โคกละ
ไปทำบุญบ่ ทำบุญเก้าวัดสิ
เก้าก็ดีกัน
ที่เก้าก็ดี
ทำบุญเก้าวัด
เอา
เก้า
ความหมายเข้าใจว่าทำมื้อเดียวไหมเก้าวัด
ครับ
ไปมือเดียวก็ได้
เดียวเขาแลนบ่
เอาได้ตัวเลข
บ่หมดเด้
คันแล่นคันฮู้
ไปแล้วครับ
ว่าสิไปวัดใดแน่
บ้านมันบ้านมันเฮ็ดมื้อเดียวภายในมื้อเดียวเก้าวัด
นั่งสดเลยครับสดเลย
อืม
เขาแลนบ่หมดเด้
บ่ความคิดนะเข้าใจว่าจั่งซั้น
แต่ติดจังซั่นก็ได้คือกัน
ครับ
เขียนไว้แล้ววัดไหนแน่คือเฮาเฮามีไว้แล้ว
เอาวิ่งรูดไปที่หกกับแปด หกกับแปดเด้อแดนน่ะ จับคู่สองตัว หกแปดหกหนึ่งหกสาม
อืม
แปดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
พี่น้อง
ตัวกัน สี่สอง สี่สองกับหนึ่งสี่ตัวกัน ครับ มันสี่ผิดใจพอยห้าจังน้อยอยู่มันสิเป็นแปดหางได้เมื่อนี่ เอาโอเคเนาะ ครับสองงวดแล้วงวดนี้เขาสิพานหรือว่าพานเขามาลุ้นกัน โอเคโอเคครับ ครับ อ้าวปูบ่อนโอ้ปูตอนนี้ปูอ้าวกราบนมัสการนะปูเด้อ
ตอนนี้สิบเอ็ดองศา
ครับครับครับ
โอ้สิบหกองศา
สิบปีวัดมีหมู่เจ้า
สิบหก ล่าสุด
เดี๋ยวนี้มันแดดมากนะ
มื้อนี้บ่หนาวปานใดนี่แมว
หนาว
โอ้ยมื้อนี้หนาวคักกว่าซุมื้อ
ว่างลม
นะ
แม่นมื้อนี้มันบ่ลม
รอแป๊บหนึ่ง
มาหาหม้องนั่งมันแดดมันเหลี่ยม
มันเลี่ยงตา
อ้าวคอยให้
ลบลบมันทั้งพี่พี่น้อง
สองแล้วพี่น้อง
เขาห่มเขาห่ม
เริ่มนัดไหม
กล้องมันสิฮ้อนก้นก็ฮ้อนเหมือนกันบัดนี้ เอา สดระบัด
สดมาแล้วเด้อครับ
โอ้ เอาสวัสดีครับพี่น้องโอ้ย
แล้วแต่ตามอัธยาศัย
เอานี่ขึ้นป้ายให้แล้ว
ขึ้นป้ายตัวตัวเลย
โอ้
ว่าแล่นตามน้ำ
ฝากช่องน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เอาย่อไอ้เงี้ยอีนี่
แก้มือแก้มือพี่น้อง เขาสิแก้มือได้บ่ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ว้าโฆษณาคือดังคัก
โอ้ยไล่ไปบางหมวดก่อนแต่เศร้า
คันบ่ดังเขาเจ้าก็บ่ได้ยินแหล้วเนาะเราก็ต้องดังๆตั่ว
การประตูผู้ดีกัน
ถูกคักถูกแน่
เคลื่อนบ้านหมอลำสิงมาแต่แสบัดใดมันเขาร่องเครื่องเนาะ
พี่น้องเพิ่นรู้จักอยู่ดอกบ้านเพิ่นก็สิโฆษณาคือกันนั่นแหละ
มีสสทั่วประเทศเนาะ
มาพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์
มันหยังดอก
ตามโค้งคอยห้าโมงนี้วันศุกร์ที่เก้า มกราคมหกสิบเก้า
ฝันล้วนๆฝันปวดฝันเหลีย
ฝัน
ฝัน
เลข
ยากฝันยากฝัน
ล้วนๆมันบ่ฝันคักมันบ่เหมือน
ห้า
เลขนอนเอาบ่พ่อเฮฮา
ความฝันล้วนๆความฝันล้วนๆ
นอนเอาคักๆเลย
พ่อเฮฮาสินั่งใส่คือตังซั่น
จักแล้วตั้งร่องกล้องก่อน
ก็อัง
เอาไปทางไหน
ก้นคนหันเขา
นั่งทั้งห่มเหรอจัง
ของเก้านะ
มันทั้งห่มจังไดเด้
หม่องเก่าล่ะพ่อเฮฮา
ทางเก่าเป็นบ่
ครับ
เอา
เอาแย่นั่งบนเดินเขาแย่หน่อยลูกไปกับเพื่อนถึงว่าแล้วคือกัน มันถึงบ่ได้แท้
แม่นางเราจัง <laughs> ยืนค้างออก
แล้วมันเรียนที่เรียนตรงจอแล้วมันถือว่า
ไปพี่น้องย่างน้ำ ย่างน้ำอาจารย์ในเฮาบาดนี้
ใครอยู่บ่มีพระออกก่อน
เจ้านี่ก็ยังเป็นแค่พ่ออ่ะ
<laughs> ย่างน้ำพระอาจารย์เฮา
ตอนนี้มันมีเสียงเพลงมันได้เป่าลงนี้จากเอฟซี เอาไม้เอาไม้ขึ้นไม้
ขึ้นใหม่
เอาเก้าอี้มาตั้ง
ย่ำ
นั่งหม่องไหนมันจังหมาน
นั่งมันเลย
นี่ล่ะบ่ไปไกลๆพ่อเฮฮา
นี่แหละที่เขาแบบว่า
มันเสียหมาน
อืมนี่แล้ว
จังเบิ่งกล้องให้เรานะ
ต้องเดียวเสียเอื้อนน้ำมันยกสว่างพวกนี้พวกมัน
ใส่
สว่างถึงห้องแค่ ย่ำมัน
น้ำกลางควรจะ
ก็ออกก็
จุก บังมา
เอากดไทยเนี่ยจานกิน ตัว
เอาเลยบ่
ไทยซื้อดอก ขออนุญาตกินน้ำ นับหนึ่งไม่กับมือมือวันพุธเนาะ กับพวกพาน มันหลายมันสิลืมเลข <coughs> เอาพร้อมแล้วบอก
เอาเลยครับ
ว่าอันนี้คือว่างใส่นี่ลูก
พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
พร้อมค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีบางท่าน
ครับ
ดีค่ะ
นะครับพี่น้องเอฟ ซี และก็ขี้ตื้อทุกช่องนะครับผม เอามาแล้วตามนัดตามสัญญานะครับ
ใส่ของเรา
สำหรับแนวทางตำราพอยห้านะครับ ภาพร่วมสิบห้า สิบห้าผ่านมานั่น ขาดสามนะครับ เมื่อนี้ถ้าติดความเป็นภาพร่วมก็คือ ครั้งที่สิบหก นะครับกันที่นับหนึ่งไม่นับหนึ่งไม่คือวันพุธแม่นบ่ วันพุธที่ผ่านมา บ่เข้าพี่น้อง
แม่น
พลาดไปแต้มหนึ่ง พลาดแต้มหนึ่งก็ถือว่าบ่เข้าแล้วพี่น้องมันก็คือบ่เข้านั่นแหละได้ตั้งแต่สี่สาม นะครับออก ผลออกมาคือห้าสาม แต่นั่นแหละครับถ้าสีบ่แม่นมันก็อยู่ย่องสั้นแหละครับบ่มีหยังจักตัวแล้วก็มีแค่ หลุดไปเท่าละแต้มสองแต้ม นะครับให้สองหาออกสี่หา ให้ สี่สามโอ้ให้สี่สามออกห้าสามเอามือนี่ เข้ากับมาล่องมึงอีกนะครับฝันล้วนๆฝันคอยห้าฝันยาวยาวพี่น้อง แต่ว่าสิจับเอาประเด็นเดียว นะครับจับเอาประเด็นเดียว ประเด็นสองประเด็นนี้แหละนะครับมันจะ ได้
บ่มีเสียง
คอยห้าฝันนะครับฝัน คืนวันที่ ที่เจ็ด หลังจาก ที่วันพุธนั่นออกไปฝันคืนวันที่เจ็ด ฝันเริ่มแรกฟังฝันก่อนเนาะ ฝันเริ่มแรกฝันว่าได้ไปขับรถดับเพลิงอยู่อบต ท่านใหญ่ๆขับ ขับไปขับไปแล้วก็ เขาไปเฮี้ยนเจ้าของไปบ้านเจ้าของนี่ครับ พอดีพวกเขาไปตารางใต้ถุนบ้านนั่น แต่ล่างบ้านนั่นกลายเป็นข้วยพี่น้องกลายเป็นไฟ ไฟทั้งสี่ห้าตัวคนเด้ นะครับที่ไปที่มาของแนวทาง กลายเป็นควาย สี่ห้าตัว แต่ว่าทะเบียนรถคันที่พอเฮียห้าไปขับนั่นนี่ แปดหนึ่งออกแปดสอง
โอ้ยเนาะ
แปดสอง
สมเด็จ
อันนี้บ่มีดอก
เจ็ดหก
บ่มีลิขสิทธิ์ดอก
เจ็ดเจ็ด หอยอยู่ข้างล่างนั่นป้ายทะเบียนสี่สอง เนี่ย ที่มาของ แนวทางมือนี้นะครับแล้วก็ ควายสี่หาตัวนั่น ไปผูกทุกตัวทุกตัว ตัวกล้วยแม่นางไปผูกหลักที่สิบสี่เด้อว่าซั่น นี่ นะครับ
ช็อตเด็ดอยู่หลักที่สิบสี่
ได้เลขได้เลขทุกช็อตที่ฝันเนี่ย
อืม
นะครับ บานนี้ก็ฝันไปอีกที่วันในห่วงฝันนั่นล่ะ ฝันแต่นอนหลับจนฮอดตีสามพี่น้อง
ฝันต่อ
โอ้
ฝันต่อเลย
ฝันคักฝันแน่ตัวนี้
บานนี้ฝันว่าไป นี่คือฝันเด้อฝันว่าไปเล่นไฮโลกับโมเขาเจ้า เขาเจ้าก็เรียนอยู่ทั้งขางสิล่ะ ซุ่มลงกับลง บานนี้ก็เลยขึ้นอยากได้ของเขาเจ้าก็เลยเอาใบลอยนี่ไปลง ลงต่ำ ปรากฏว่าถือ เขาเจ้าก็เลยจ่าย เงินมาให้ใบที่หนึ่งน่ะใบหนึ่งร้อย อันร้อยที่สองนั่นเพราะว่าเต็งร้อยหนึ่งมันจะได้สองมันบ่ อันร้อยที่สองนั่นเป็นใบยี่สิบห้าใบ อืม ใบยี่สิบห้าใบ อันนี้คอยห้าบ่ได้ลงให้เด้ออัน
มันสิหลายโพด
มันสิหลายโพดตรงนี้ให้ฟังเอา
เอาแต่หมอง เอาแต่หมองช็อตเด็ดๆมันบ่
อืมบาทนี้ ลงต่อไปอีกที่บาทนี้ กำลังเล่นอยู่หัน อยู่กับบันเซว่านเล่นกับคนบันเซว่านโมที่สาม มัดบ้าน มานั่งอ้อมโยงสิมายืนอ้อมเสียคอยห้ายกกลางกับผู้ผู้เล่นน้ำกัน ยืนอ้อมเสีย บานนี้เต็งลงไปปุ๊บ ซุ่มอยู่ทั้งขาว่าคัน บานนี้เต็งลงไปปุ๊บ ในไฮโลมันโมเมนตัวถวยไฮโลบานนี้มันเป็นตีตะปูใส่หัวเสา <laughs> ตีตะปูใส่หัวเสา บานนี้ซุ่มเสียว่าคันปลายตะปูเจ้าถือเลขหกนั่น เจ้าค่อยสิได้เงิน เจ้าค่อยสิชนะ เนี่ย คันปลายตะปูค่อยห้านี่ถือเลขหกตะปูดอกหนึ่งอยู่หัวเสาสิ นี่ คันปลายตะปูค่อยห้าซี่ไปถือเลขหกนี่ ค่อยสิชนะ มันเป็นอยู่หัวเสาบานี่ บานี่ผู้เรียนอยู่น้ำกันว่าต้องแล่นไปเอามีดหรือเอาเลื่อยมาตัดให้เห็นปลายตะปูว่ามันติดตรงเลขหกบ่ที่บาด อ่า
เร่งใส่เลขหก
เร่งใส่เลขหกบาดนี้ผู้ผู้เรียนน้ำกันเล่นแล่นสิไปเอามีดคอยห้าหูเมียเลย นี่ล่าสุดของฝันขึ้นนั่น มันอยู่ที่เลขหก อืม
อืมช็อตเด็ดอยู่เลขหก
มัน
เออ
ยังบ่ทันได้รู้ว่ามันถือเลขหกบ่
อืมเมื่อพันในลูก แต่นี้เดี๋ยวนี้ มันก็เลยมีมีเลขหลายตัวพี่น้อง เป็นแปดตัวคนนะ
แปดคู่
คันเสียวไฮโลนั้น
เอ้า
หนึ่งกับห้าใบนั้นจะเป็นหนึ่งหายคนนี้แต่ว่าบอลงมันจะเป็นเก้า นะครับ นี่เป็นเก้า ก็เลยสิเอาแต่แค่นี้นะครับสามตัวบ่ให้นะครับ มันก็เลยมีตัวเลข เมื่อนี้นะครับมี หกแปดหกหนึ่งหกสาม แล้วก็แปดสอง เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดสองนี่คือหมายเลขทะเบียนรถดับเพลิงแปดสองเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแล้วก็หอยอยู่ข้างล่างสี่สอง และอีกตัวหนึ่งคือหนึ่งสี่คือเอาควายไปผูก หลักที่สิบสี่ เนี่ยฝันครับฝันยาวฝันจำได้ นะครับแล้วก็เมื่อคืนมาฝันอยู่ดิฝันว่าเด็กน้อยสองคนไปเอาปูมาให้เครื่องคุกเครื่องถัง เด็กน้อยสองก็เลยมาร่วมอยู่แปดสอง แล้วก็ฝันเห็นทหารลาวอีกสองคน
บู
เออเมื่อคืนนี่ดินี่
คือฝันยาวแต่ว่า
เออ
ฝันอุตลุด
ฝันยาว
สองคนฝันอุตลุด
อีหลีเลยเมื่อนี่
อืม ก็เลยมาร่วมลูกแปดสองแหละพี่น้อง
ฝันอุตลุด
โอ้ฝันถล่มทลายตัวนี้
ฝันคักอีหลีนะครับ
ฝันสองเมื่อบ่
อืม ฝันเมื่อแรกก็ได้ซุ่มนั่นฝัน เมื่อคืนก็มาล่มอยู่แปดสองคือเก่า
สรุปว่ามาร่วมกันอยู่ที่แปดสอง
แปดสอง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันเด็กน้อยผู้ชายสองคน มาเจ็บปูมาให้หนึ่งถังเครื่องถัง แล้วก็ฝันเห็นทหารลาวอีกสองคน
เฮ้ยสองมาแท้ทหารเล่า
นั่นแล้ว แต่ว่าพอยห้าให้วิ่งไปที่หกกับแปด
เนี่ยสองไปใส่แล้ววันนี้
นะ
สองไปใส่สองไปใส่
เอาสองก็ไปอยู่น้ำแปดแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อ
สองแปดบ่
อืม
ทหารกับทหารเล่าเนาะ
ทหารลาวอีกที่
อืม
อันนี้พอยห้ามือนี่สิบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนเด้อว่า บ่ลงทุนก็ได้ เพราะว่าเฮาลดมาสองแล้ว
ซ้อมมึงก่อน
ไหนซ่อมมังกร อ่า ลดมาสองแล้วพอยห้าเคยลดติดต่อนะครับ นะครับนอกจากผู้คนสิซอยเท่านั้นสิซอยได้เฮาเอ้าบาทนี้พี่น้อง
ซ้อมเบิ่ง
สรุปฝันแล้วพ่อเฮฮา
สรุปแล้ว
ปล่อยห้าจากฝันยาว
สรุปฝัน
สรุปฝันพ่อเฮฮาออกมาได้
แน่เด้อ
ฝันได้เลขทุกช็อต
ตามนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าฝันแปลกอยู่ดีเนาะฝันย่ำใดก็เกี่ยวแต่กับตัวเลข
คันปกติแล้วคันพอยห้าฝันตื่นขึ้น คือตื่นตุ๊บนี่คือหก คืองวดมันออกศูนย์ศูนย์นั่นพอยห้าฝันได้หกศูนย์
สะดุ้งตื่นเลยบอกพ่อเฮฮา
หกศูนย์ศูนย์ตื่นขึ้นมันก็ออกศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่าบอลงศูนย์ศูนย์ให้ครั้งนั้นนะครับ ลงแต่หกศูนย์ ก็เลยมาย้ำนะครับ
พ่อเฮฮาก็เลยเด่นไปที่หก
แมนเพราะว่า ตื่นขึ้นอยู่กับหกเนี่ย
อ่า
เป็นอย่างคือมีหกหนึ่ง ตะปูหนึ่งดอก อืมเป็นอย่างคือมีหกสาม หมู่สาม คนหมู่สามทั้งหมดมาเสีย นี่
ก็น้ำ
เป็นอย่างคือมีแปด หกแปด กับปูแปด
มีที่มามัดถูกโตเด้อพี่น้อง
นี่นะครับมีที่มาหมดนะครับ มีที่มาทั้งหมดนะครับ เป็นอย่างคือมีเจ็ดหกก็ฝันได้
เอาวะ
นี่ทะเบียนรถแปดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหอยสี่สองผูกไขว้หลักที่สิบสี่นะครับนี่หลักที่สิบสี่
ตกลงฝันช่วงนี้นี่เป็นเลขหมดซุโต
เป็นเลขมัดทุกตัวแต่ว่าสี่เข้าสิบพันถึงว่าพัน
เปลี่ยนมากเปลี่ยน
นะครับก็เลยเป็นเลขหลายตัวพิษใจพอยห้าอยู่นะครับ
แต่ว่าคันสิบ่จับไว้ก็ย้านมันหลุดเนาะ
ทันทีว่าจับก็เสียดาย
สิบเอ็ดตัว
นะครับเพราะว่าช่วงนี้เฮาว่าแม่นแล้วเด้
อ่า
เฮาว่าแม่นเฮาก็ต้องป้องกันตัวเองป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับแล้วก็บ่มักบ่ต้องซื้อนะครับแล้วหรือว่าหลายตัวบ่ต้องซื้อพอยห้าหลุดมาสองแล้วเด้นะครับ
เว้ากันตรงๆเลย
ว่ากันตรงๆนะครับถ้ามื้อนี้
บ่หลายบ่หลายดอกแปดตัวหนึ่ง
อืมถ้ามื้อนี้บ่ผ่านก็เป็นสามนะครับแต่ว่าภาพร่วมจากอันขึ้นพันหนึ่งคือสิบห้าครั้งพลาดไปสามนะครับคือสิบห้ามือพลาดไปแค่สามมือนะครับเข่าสิบสองนะครับทุกตัวมีที่มา <laughs> อยู่ในฝันทั้งหมด
ยกขึ้นอีกจังน้อยมัน
อันวงกลมไว้นั่นตัวมักตัวชอบบ่พ่อ
ตัวมักตัวชอบเพราะว่าฝันเตือนอยู่หกเด้
ฝันตื่นอยู่หก
มันก็เลยมาติดหกติดนะครับแต่ว่ากับมัก
หกแปดหกหนึ่งหกสาม
พี่น้อง เอฟ ซี เลือกเอาก็ได้นะครับ
ทั้งความฝันไปนำประกอบกับตัวเลขมันบ่ครับพ่อห้า
ครับ อืมฝันเลยครับรถดับเพลิงนี่ทะเบียนรถดับเพลิงแปดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ทะเบียนรถ
หอยอยู่ข้างล่างคือสี่สองอืม
ทหทหารลาวอิหยังก็พ่อห้า
ทหารเล่าสองคนฝันเห็นทหารเล่าสองคนกับเด็กน้อย
อ๋อ
แม่นแล้วล่ะเล่ามาแล้ว
สองคนจับปูมาให้
เลขเล่าล่ะ
สอง
มันอาจจะมีแปดสอง
สองไหมล่ะ
ครับ
นี่
แปดสองสี่สอง
ถ้าถ้าออกใส่เฮ้าดินี่ถ้าพอออกใส่เฮ้ากะถือว่าช่วงนี้หมดช่วง
พาลง
ขาลง
อืม
นะครับ
เท่านั้นแล้ว
เกิดว่าคือจังมันเข้ามาทุกงวดนั่นคอยห้ามักตัวใดออกตัวนั้นอันสั้นบ่ฮอดสิบงวดเฉพาะข้ามโขง
อืม
บานนี้สองงวดมานี่เฮามักตัวใดบ่ออกมักสี่สามออกห้าสามเอา
อืม
ลดแต้ม
แต้ม
หลุด
หนึ่งเนาะ
เดียว
แต้ม
แต้มเดียว
นะครับมักวิ่งสองไปออกสามแปดเมื่อนั้นนะครับมักสองหาออกสี่ห้า
มักสองออกสาม
อืมอันนี้คือมัน
มักสี่ออกห้า
เฮาสิพลาด
อืม
ย้อนว่าท่านอาจจะเป็นขาลงก็ได้บ่อยากให้พี่น้องลงทุนนะครับลงทุนหลายเล่นไปเบิ่งไปซะก่อนแต่ว่า เอฟ ซี ว่าพอยห้าอย่าอย่าถอยเด้อบ่ถอยอยู่แล้วว่าพอยห้าเป็นเจ้าของ <laughs> ซ่องนะครับก็ต้องปล่อยไปนะครับให้พี่น้องได้เห็นไปเห็นไปนะครับ
อืม เอาลงซาไฟห้า
ครับ
เอาเบิ่งคักแล้วเนาะพี่น้อง
อะ
อืมเห็นคักแล้วล่ะแคปท่านอยู่ดอก
คุยกันไปนำเฮา
ตัวเลขทุกตัวอยู่ในฝันทั้งหมดเมื่อนี้นะครับ
เสื้อตัวนี้นี่ทิ่มบ่ได้อันบ่
ทิมบ่ได้มักแห้งเจ้าของก็มักพร้อม
เป็นหยังคือมักมันแห้งบ่
มันเห็น
ซื้อให้ไหมแล้วก็บ่ใส่ให้มัน
สิใส่อยู่
นี่บ่เพิ่นเอิ้นเสือกุยเฮง
นี่แหละเสียกุยเฮงเสียเสียคนเฮง น้องเบียวเอาให้ไม้หุ่นพาดหุ่นบ่บ่บ่มานงไอ้หุ่นพาดอยู่
บ่เหลียวแลเลยติ
เขาสั่งไม่ไม่อีกเขาเอฟมา อีกสามชุด
เอามันบ่แม่นตัวนี้เนาะ
มันตัวนี้ตัวมาเนาะ
ฮะ
คันคันโตไม้คันส่งนี่ก็สิเอาอยู่นี่นี่เพราะเพราะว่ามักส่ง
สีนี่พร้อมบ่
มักส่งมัน
มันกระทัดรัดดีอยู่
อืมกระทัดรัดดีบ่เป็นอุญอาญะ
อ่ะ ไฟฮะ แคนแคนฝากต้อนแน่
เอาลงให้แน่ลงไล่สวนให้แน่น่ะ
อ่ะตามนั้นนะครับสำหรับไลฟ์สด
อืม อืม
ลงลงบ่มีผู้เบิ่ง
ตามนั้นนะครับ ขอบคุณครับ
อันท้ายคลิปหยุดไปน่ะ
ขอบคุณครับ
ยายเราหยุดหลบว่า
นะเดี๋ยว
ตัวกล้องนอนไหม
แล้ว
หยุดแล้วครับ
หยุดไปพอศีล
สองครั้งเพิ่นก็บ่
หยุดแล้ว หยุดแล้ว